ครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นน่ารู้กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจเอ่อแก่นความคิดสำคัญสำคัญเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ การปกครองแล้วก็ความเป็นพลเมืองของสหรัฐอเมริกา โดยเราจะใช้ชุดคำถามคำตอบที่เขาใช้เตรียมสอบ Citizen กันนะครับ เป็นเหมือนเออแหล่งข้อมูลตั้งต้น
ค่ะ น่าสนใจมากเลยค่ะ
แต่เราไม่ได้มาติวสอบกันนะครับวันนี้ เป้าหมายคืออยากจะมองให้ลึกลงไปกว่าแค่ข้อเท็จจริงว่า เอ๊ะ ระบบหรือประวัติศาสตร์อเมริกันเนี่ย มันมีหลักการอะไรอยู่เบื้องหลัง แล้วมันผ่านอะไรมาบ้าง
ใช่ค่ะ เพราะคำถามเหล่านี้จริงๆ แม้จะดูเหมือนพื้นฐานมากๆนะคะ แต่มันสะท้อนเออความพยายามกลั่นกรองเลยนะว่า อะไรคือสาระสำคัญที่เขาอยากให้พลเมืองใหม่ เข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างอำนาจ แล้วก็ที่มาที่ไปของประเทศเขา เหมือนเป็นคล้ายๆ แผนที่เบื้องต้นทำความเข้าใจรากฐานสังคมอเมริกันเลยก็ว่าได้ค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันที่เสาหลักเลยไหมครับ รัฐธรรมนูญสหรัฐหรือ The Constitution ที่เขายกให้เป็นกฎหมายสูงสุดของแผ่นดินเนี่ย มันวางหลักการสำคัญอะไรไว้บ้างครับ แบบในการสร้างสมดุลระหว่างอำนาจรัฐกับสิทธิประชาชน
ค่ะ คือรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะทำหน้าที่หลักๆ สอง อย่างพร้อมกันเลย อย่างแรกก็คือ วางโครงสร้างกำหนดขอบเขตอำนาจให้รัฐบาล ว่าทำอะไรได้แค่ไหน และอย่างที่สองคือ การรับรองสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน อันนี้สำคัญมากคือรัฐบาลจะมาละเมิดไม่ได้
อ๋อ ครับครับ
นี่แหละค่ะ คือหัวใจที่มันเชื่อมโยงกับหลักนิติธรรม หรือ rule of law ที่บอกว่าทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำสูงสุด หรือแม้แต่ตัวรัฐบาลเอง ก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันหมด ไม่มีข้อยกเว้นค่ะ
การที่ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายนี่เอง
อืม
เป็นรากฐานสำคัญจริง ๆ แล้วโครงสร้างที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้แล้วครับ เพื่อป้องกันการใช้อำนาจแบบเกินขอบเขต
จุดเด่นมาก ๆ เลยนะคะ คือการแบ่งอำนาจรัฐบาลกลางออกเป็น สาม ฝ่าย ชัดเจนเลย คือมีฝ่ายนิติบัญญัติหรือ legislative อันนี้หน้าที่คือออกกฎหมาย
ครับ
ฝ่ายบริหารหรือ executive อันนี้ก็บังคับใช้กฎหมาย
อ่า
แล้วก็มีฝ่ายตุลาการ judicial นะคะทำหน้าที่ตีความกฎหมาย การแบ่งแยกอำนาจหรือ separation of powers แบบเนี้ยค่ะ ไม่ใช่แค่แบ่งงานกันทำเฉยๆนะ
อ๋อ ไม่ใช่แค่นั้น
ใช่ค่ะ เขาจงใจสร้างระบบที่เรียกว่าการตรวจสอบและถ่วงดุล
อืม
หรือ checks and balances ให้แต่ละฝ่ายคานอำนาจกันเองได้
โอ้โห น่าสนใจมากครับ พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมครับไอการตรวจสอบถ่วงดุลเนี่ย
ได้เลยค่ะ อย่างเช่นนะคะ สภาคองเกรสซึ่งเป็นฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยผ่านร่างกฎหมายออกมาแล้วใช่ไหมคะ
ฮะ ครับ
แต่ประธานาธิบดีซึ่งเป็นฝ่ายบริหารเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์ยับยั้งหรือวีโต้ไม่ให้กฎหมายนั้นมีผลได้เลย
อ่า มีอำนาจหยุดได้
ใช่ค่ะ นี่คือการตรวจสอบจากฝ่ายบริหาร แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นนะคะ สภาคองเกรสเองก็ยังสามารถเอ่อลงมติด้วยเสียงข้างมากแบบพิเศษ เพื่อลบล้างอำนาจวีโต้นั้นได้อีกทีหนึ่ง
อ๋อ อ มีการถ่วงดุลกลับไปอีก
ถูกต้องค่ะ หรืออย่างศาลฎีกาฝ่ายตุลาการเนี่ยก็มีอำนาจตัดสินได้เลยว่า กฎหมายที่ออกมาเนี่ยมันขัดกับรัฐธรรมนูญหรือเปล่า ถ้าขัดก็เป็นโมฆะไปเลย อันนี้ก็เป็นการตรวจสอบทั้งฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารได้เหมือนกันค่ะ
ชัดเจนเลยครับ งั้นเรามาดูรายละเอียดแต่ละฝ่ายกันหน่อย เริ่มที่ฝ่ายนิติบัญญัติ หรือสภาคองเกรสที่เป็นคนออกกฎหมายของรัฐบาลกลาง ทำไมเขาถึงต้องมีสองสภาครับ คือวุฒิสภา Senate กับสภาผู้แทนราษฎร House of Representatives
ค่ะ การมีสองสภาหรือที่เรียกว่า bicameralism เนี่ยนะคะ จริง ๆ มันเป็นการประนีประนอมครั้งสำคัญเลยตอนที่เขาร่างรัฐธรรมนูญกัน คือวุฒิสภาเนี่ยจะมีสมาชิก ร้อย คน มาจากแต่ละรัฐ รัฐละสองคนเท่ากันเป๊ก ไม่ว่ารัฐนั้นจะใหญ่เล็กแค่ไหนก็ตาม
อ๋อ เท่ากันหมด
ใช่ค่ะ อันนี้คือการให้ความสำคัญกับความเป็นรัฐหรือ state representation นั่นเอง ส่วนสภาผู้แทนราษฎรหรือ House เนี่ยจำนวนสมาชิกปัจจุบันมี สี่ร้อยสามสิบห้า คนนะคะ จะแปรผันตามจำนวนประชากรของแต่ละรัฐ
อ๋อ อันนี้ตามคน
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะสะท้อนเสียงของประชาชนหรือ popular representation โดยตรง การออกแบบแบบนี้เขาก็เลยพยายามจะสร้างสมดุลระหว่างเอ่อผลประโยชน์ของรัฐต่างๆ กับเจตจำนงของประชาชนส่วนใหญ่นะคะ
เป็นการออกแบบที่เอ่อซับซ้อนเหมือนกันนะครับ แต่ก็ดูสมเหตุสมผลดี ทีนี้มาดูที่ฝ่ายบริหารกันบ้าง ประธานาธิบดี President ที่มาจากการเลือกตั้งทุกๆ สี่ ปี ในเดือนพฤศจิกายนใช่ไหมครับ
ค่ะ เดือนพฤศจิกายน
บทบาทสำคัญสำคัญของประธานาธิบดีมีอะไรอีกบ้างครับ นอกจากเรื่องวีโต้กฎหมายที่เราคุยกันไปเมื่อกี้
โอ้โห ประธานาธิบดีเนี่ยบทบาทเยอะมากเลยค่ะ เป็นทั้งประมุขของรัฐ เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร แล้วก็ยังเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด หรือ Commander in Chief ด้วยนะคะ
ครับผม
นอกจากนั้นประธานาธิบดีก็จะแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีหรือ Cabinet ซึ่งก็คือกลุ่มที่ปรึกษา แล้วก็เป็นหัวหน้าหน่วยงานหลักๆ อย่างเช่น รัฐมนตรีกลาโหม Secretary of Defense รัฐมนตรีต่างประเทศ Secretary of State อะไรแบบนี้นะคะ เพื่อมาช่วยในการบริหารประเทศ แล้วก็ดำเนินนโยบายต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็สะท้อนความรับผิดชอบที่แบบกว้างขวางมากๆ ของฝ่ายบริหารค่ะ
ครับ แล้วฝ่ายตุลาการล่ะครับ ศาลสูงก็คือศาลฎีกา หรือ Supreme Court มีผู้พิพากษา เก้า ท่านเอ่อปัจจุบันหัวหน้าผู้พิพากษาคือจอห์นโรเบิร์ตส์ใช่ไหมครับ
ค่ะ จอห์น โรเบิร์ตส์
บทบาทหลักของศาลฎีกาคืออะไรครับ ในระบบตรวจสอบถ่วงดุลที่เราคุยกันมา
ศาลฎีกาก็คือผู้ตีความรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศไงคะ บทบาทนี้เลยสำคัญมากๆ มาก ๆ เพราะเป็นการตัดสินชี้ขาดเลยว่า กฎหมายหรือการกระทำอะไรก็ตามของรัฐบาลกลาง หรือของรัฐต่างๆ เนี่ย มันสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญหรือไม่ การที่เขามีผู้พิพากษาจำนวนค่อนข้างคงที่คือ เก้า คนเนี่ย ก็เพื่อสร้างความต่อเนื่องแล้วก็เสถียรภาพ ในการตีความหลักการพื้นฐานของประเทศค่ะ
เราเห็นภาพการแบ่งอำนาจ การตรวจสอบถ่วงดุลในรัฐบาลกลางไปแล้ว แต่มันยังมีอีกมิติของการแบ่งอำนาจที่สำคัญมากในระบบอเมริกัน คือระหว่างรัฐบาลกลาง Federal กับรัฐบาลของแต่ละรัฐ State ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ หลักการนี้เขาเรียกว่า สหพันธรัฐนิยมหรือ Federalism นะคะ คือรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาจะระบุอำนาจบางอย่างไว้เลยว่า อันเนี้ยเป็นของรัฐบาลกลางเท่านั้นนะ
ครับ เช่นอะไรบ้างครับ
เช่น การพิมพ์ธนบัตร การประกาศสงคราม การทำสนธิสัญญากับต่างประเทศ หรือการควบคุมการค้าระหว่างรัฐอะไรแบบนี้ค่ะ ในขณะเดียวกันก็มีอำนาจอีกหลาย ๆ ด้าน ที่เขาสงวนไว้ให้แต่ละรัฐจัดการกันเอง หรือบางทีก็เป็นอำนาจที่ทั้งสองระดับมีร่วมกันก็ได้ค่ะ
ตัวอย่างอำนาจของรัฐที่เราเห็นได้ชัดๆ ใกล้ๆตัวมีอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่น การจัดการระบบการศึกษาในรัฐนั้นๆ การออกใบอนุญาตต่างๆ อย่างใบขับขี่ใบประกอบวิชาชีพอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อ ครับครับ
สมดุลระหว่างความเป็นเอกภาพของชาติ กับการตอบสนองความต้องการที่มันหลากหลายมาก ๆ ของแต่ละท้องถิ่นนะคะ
อืม เข้าใจครับ
แต่ก็นั่นแหละค่ะ มันก็เป็นบ่อกเกิดของความขัดแย้ง การถกเถียงกันอยู่เรื่อย ๆ เหมือนกันว่า ขอบเขตอำนาจของใครควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่
ซึ่งก็นำมาสู่เรื่องความรู้พื้นฐานที่พลเมืองควรรู้ อย่างเช่นเอ่อต้องรู้จักผู้ว่าการรัฐ governor หรือเมืองหลวง capital ของรัฐตัวเอง
ใช่ค่ะ
รวมถึงพรรคการเมืองหลักๆ สองพรรค ก็คือ Democrat กับ Republican ซึ่งปัจจุบันปี สองพันยี่สิบห้า ประธานาธิบดีโจไบเดนก็มาจากพรรค Democrat ใช่ไหมครับ
ค่ะ Democrat
ความรู้พวกนี้ก็ช่วยให้เราพอจะเข้าใจภาพรวมการเมืองทั้งในระดับรัฐ และก็ระดับชาติได้
ใช่เลยค่ะ และทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันก็เชื่อมโยงกับสิทธิและความรับผิดชอบของพลเมืองโดยตรงเลยนะคะ สิทธิที่สำคัญมาก ๆ อย่างหนึ่งก็คือ การมีส่วนร่วมในกระบวนการประชาธิปไตยผ่านการออกเสียงเลือกตั้งหรือ voting rights โดยเฉพาะในการเลือกตั้งระดับชาตินะคะ แล้วก็ตอนที่ปฏิญาณตนเป็นพลเมืองหรือ Oath of Allegiance เนี่ย ก็ต้องให้คำมั่นสัญญาว่าจะจงรักภักดีต่อสหรัฐ จะปกป้องรัฐธรรมนูญ แล้วก็จะปฏิบัติตามกฎหมาย ซึ่งมันก็คือการยืนยันความผูกพันต่อหลักการพื้นฐานทั้งหมดที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นนั่นเองค่ะ
ครับผมจากโครงสร้างหลักการต่างๆ เหล่านี้ เราลองย้อนกลับไปดูในประวัติศาสตร์กันบ้างดีไหมครับว่า หลักการพวกนี้มันถูกทดสอบ ถูกหล่อหลอมมายังไงบ้าง เริ่มตั้งแต่การก่อตั้งประเทศเลยทำไมเอ่ออาณานิคมอเมริกาถึงเลือกที่จะสู้เพื่อแยกตัวออกจากอังกฤษครับตอนนั้น
ประเด็นหลักๆ เลยนะคะที่จุดชนวนสงครามปฏิวัติ หรือ Revolutionary War เนี่ยก็คือความรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม โดยเฉพาะเรื่องการถูกเก็บภาษีโดยที่ไม่มีผู้แทนของตัวเองไปนั่งอยู่ในรัฐสภาอังกฤษเลย
อ๋อ ที่เขาพูดกันว่า No taxation without representation.
ใช่เลยค่ะวลีนั้นเลย แล้วก็ยังมีการควบคุมเรื่องการค้า การแทรกแซงอื่น ๆ ที่ชาวอาณานิคมตอนนั้น มองว่ามันละเมิดสิทธิของพวกเขา แนวคิดเหล่านี้แหละค่ะ ที่ถูกสรุปแล้วก็ประกาศออกมาอย่างทรงพลังมาก ๆ ในเอกสารที่ชื่อว่าคำประกาศอิสรภาพ หรือ Declaration of Independence
ครับ
ซึ่งร่างโดยโทมัส เจฟเฟอร์สัน เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม ปี หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก ค่ะ
วันที่ สี่ กรกฎาคมวันชาติอเมริกันนั่นเอง คำประกาศนี้เขาเน้นย้ำเรื่องอะไรเป็นพิเศษครับ
เขาเน้นเรื่องสิทธิที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด หรือ natural rights ของมนุษย์ทุกคนเลยค่ะ ได้แก่ชีวิต เสรีภาพ แล้วก็การแสวงหาความสุข หรือ life, liberty and the pursuit of happiness
อืม ครับ
แล้วก็มีหลักการสำคัญอีกอย่างคือ รัฐบาลเนี่ยได้รับอำนาจมาจากความยินยอมของผู้ใต้ปกครอง หรือ consent of the governed อันนี้ถือเป็นการวางรากฐานทางปรัชญาให้กับการตั้งประเทศใหม่เลยนะคะ แล้วก็เป็นการให้เหตุผลว่าทำไมถึงชอบธรรมที่จะแยกตัวออกจากอังกฤษ
ซึ่งตอนนั้นผู้นำกองทัพก็คือจอร์จวอชิงตันใช่ไหมครับ แล้วต่อมาก็ได้เป็นประธานาธิบดีคนแรก
ใช่ค่ะ จอร์จ วอชิงตัน
หลังจากตั้งประเทศได้ สหรัฐก็ขยายดินแดนใหญ่โตเลย มีเหตุการณ์สำคัญคือการซื้อดินแดนลุยเซียนาจากฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันแปดร้อยสาม ทีนี้พอก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ สิบเก้า หรือช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ย ถือเป็นยุคที่มีความขัดแย้งสำคัญสำคัญเกิดขึ้นหลายครั้งเลย โดยเฉพาะสงครามกลางเมือง หรือ Civil War อันนี้เป็นการทดสอบหลักการ Federalism และก็รากฐานของประเทศครั้งใหญ่ที่สุดเลยหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ ศตวรรษที่ สิบเก้า นี่มีสงครามหลายครั้งนะคะ อย่างสงครามปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง สงครามเม็กซิโกอเมริกา แต่ว่าสงครามกลางเมืองช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า เนี่ย ถือว่ารุนแรงที่สุด แล้วก็ส่งผลกระทบต่อโครงสร้างประเทศมากที่สุดจริง ๆ เป็นการต่อสู้กันระหว่างฝ่ายเหนือหรือ Union ที่ต้องการรักษาสหภาพไว้กับฝ่ายใต้ หรือ Confederacy ที่ประกาศแยกตัวออกไป
ครับ
ประเด็นใจกลางมันซับซ้อนมากค่ะ แล้วก็เกี่ยวพันกันไปหมด คือมีทั้งเรื่องทาสหรือ slavery ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจนะ แต่มันเป็นเรื่องสังคม เรื่องศีลธรรมด้วย
อืม
แล้วก็มีปัญหาความขัดแย้งเรื่องสิทธิของรัฐหรือ states rights ว่ารัฐควรมีอำนาจตัดสินใจเองแค่ไหน เทียบกับอำนาจของรัฐบาลกลาง แล้วก็ยังมีความแตกต่างทางเศรษฐกิจระหว่างเหนือกับใต้อีกด้วยค่ะ
แล้วใครคือเอ่อบุคคลสำคัญที่นำพาสหรัฐผ่านวิกฤตครั้งใหญ่นี้ได้ครับ
ต้องยกให้ประธานาธิบดีอับราฮัม ลินคอล์น เอบราฮัม ลินคอล์นเลยค่ะ ท่านมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการนำฝ่ายเหนือต่อสู้เพื่อรักษาสหภาพหรือ preserve the union และที่สำคัญมาก ๆ คือการออกประกาศเลิกทาสหรือ Emancipation Proclamation ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม
ครับผม
ถึงแม้ว่าในทางปฏิบัติตอนนั้นมันจะมีผลบังคับใช้เฉพาะในรัฐที่ก่อกบฏนะคะ แต่ในเชิงสัญลักษณ์และศีลธรรมแล้วเนี่ยถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่มาก และมันก็นำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งที่ สิบสาม ในที่สุด เพื่อเลิกทาสอย่างถาวรทั่วประเทศ
อ๋อ ครับ
สงครามกลางเมืองจึงเป็นการทดสอบที่เจ็บปวดมากนะคะ แต่ก็เป็นการยืนยันอำนาจสูงสุดของรัฐบาลกลาง แล้วก็นำไปสู่การนิยามคำว่าเสรีภาพให้มันครอบคลุมมากขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ
นอกจากประเด็นเรื่องทาสเรื่องสหภาพแล้ว ในศตวรรษที่ สิบเก้า ก็ยังมีการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิอื่น ๆ ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีการต่อสู้เพื่อสิทธิสตรีหรือ Women's Rights ที่โดดเด่นขึ้นมาเหมือนกัน โดยมีผู้นำอย่างซูซานบีแอนโทนีซูซานบีแอนโทนีเป็นแกนนำคนสำคัญเลย ในการเรียกร้องสิทธิเลือกตั้งของผู้หญิงหรือ Women's Suffrage
ครับ
ซึ่งถึงแม้ว่าจะยังไม่สำเร็จในยุคของท่านนะคะ แต่ก็เป็นการวางรากฐานที่สำคัญมาก ๆ ให้กับการต่อสู้ในยุคต่อ ๆ มาค่ะ
พอเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบ หรือช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อย สหรัฐก็ดูเหมือนจะก้าวขึ้นมามีบทบาทสำคัญบนเวทีโลกมากขึ้น แล้วก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งระดับโลกหลายครั้งเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ศตวรรษที่ ยี่สิบ เนี่ยเป็นยุคที่สหรัฐเปลี่ยนตัวเองจากประเทศที่เคยค่อนข้างจะเอ่อโดดเดี่ยวตัวเอง มาเป็นมหาอำนาจโลกแบบเต็มตัวเลย เห็นได้ชัดๆ ก็คือการเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ หนึ่ง หรือ World War One ตอนนั้นอยู่ภายใต้การนำของประธานาธิบดีวูดโรว์วิลสัน
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลย คือสงครามโลกครั้งที่ สอง หรือ World War Two อันนี้สหรัฐมีบทบาทสำคัญมาก ในการต่อสู้กับฝ่ายอักษะ ซึ่งก็คือญี่ปุ่น เยอรมนี อิตาลี ตอนนั้นอยู่ภายใต้การนำของประธานาธิบดีแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์หรือ เอฟ ดี อาร์ นะคะ ซึ่งท่านก็เป็นผู้นำในช่วงที่เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่หรือ Great Depression ด้วยค่ะ
แต่เหมือน เอฟ ดี อาร์ จะเสียชีวิตก่อนสงครามโลกครั้งที่ สอง จบลงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แฮร์รี่ เอส ทรูแมน ซึ่งตอนนั้นเป็นรองประธานาธิบดีก็เลยเข้ารับตำแหน่งต่อ แล้วก็เป็นผู้นำในช่วงที่สงครามสิ้นสุดพอดี ซึ่งก็รวมถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญสำคัญ อย่างเช่นการใช้ระเบิดปรมาณู แล้วก็การวางรากฐานนโยบายต่างประเทศในยุคหลังสงคราม ซึ่งก็นำไปสู่ความขัดแย้งครั้งใหม่นั่นก็คือสงครามเย็นหรือ Cold War ค่ะ
สงครามเย็น อันนี้เป็นการเผชิญหน้ากับใครครับ แล้วมันมีความสำคัญยังไงบ้าง
สงครามเย็นเป็นการเผชิญหน้ากันทางเอ่ออุดมการณ์การเมืองเศรษฐกิจแล้วก็การทหาร แต่ว่าเขาพยายามเลี่ยงการปะทะกันโดยตรงนะคะ ระหว่างสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรโลกเสรี กับสหภาพโซเวียตและค่ายคอมมิวนิสต์
อ๋อ ครับครับ
ยุคนี้ดำเนินอยู่หลายสิบปีเลยนะคะ แล้วมันก็กำหนดทิศทางนโยบายต่างประเทศ การทหาร การแข่งขันทางอวกาศ แล้วก็การเข้าไปแทรกแซงความขัดแย้งในภูมิภาคต่างๆ ทั่วโลกเลย จนกระทั่งสหภาพโซเวียตล่มสลายไปในช่วงต้นทศวรรษ เก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ นอกจากนี้ในศตวรรษที่ ยี่สิบ สหรัฐก็ยังเข้าไปเกี่ยวข้องกับสงครามในเกาหลี เวียดนาม แล้วก็สงครามอ่าวเปอร์เซียด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของภาพรวมความขัดแย้งในยุคนั้นค่ะ
โห วันนี้เราได้เดินทางผ่านภาพรวมที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ ตั้งแต่โครงสร้างรัฐบาลที่พยายามสร้างสมดุลอำนาจผ่านรัฐธรรมนูญ การแบ่งอำนาจ สาม ฝ่าย การตรวจสอบถ่วงดุล และก็หลักสหพันธรัฐนิยม ไปจนถึงการทดสอบหลักการเหล่านั้น ผ่านเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ ทั้งการปฏิวัติเพื่อก่อตั้งประเทศ สงครามกลางเมืองที่เกือบจะทำให้ประเทศแตกสลาย แต่ก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แล้วก็การก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจในศตวรรษที่ ยี่สิบ พร้อมกับความขัดแย้งระดับโลกต่างๆ รวมถึงเรื่องสิทธิและความรับผิดชอบของพลเมืองที่มันผูกโยงกับระบบทั้งหมดนี้ด้วย
ใช่เลยค่ะ การมองผ่านจุดคำถามพื้นฐานหลาย ๆ เนี่ย มันช่วยให้เราเห็นโครงร่างสำคัญสำคัญเลยนะ ของสิ่งที่สหรัฐเขาถือว่าเป็นความรู้จำเป็นสำหรับพลเมืองของเขา มันคือเรื่องราวของการพยายามสร้างระบบการปกครอง ที่จะจำกัดอำนาจรัฐ แล้วก็คุ้มครองเสรีภาพ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมีอำนาจมากพอที่จะรักษาความเป็นเอกภาพ แล้วก็เผชิญหน้ากับความท้าทายทั้งจากภายในและภายนอกประเทศได้ ซึ่งมันก็เป็นกระบวนการที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง การต่อสู้ แล้วก็การปรับตัวมาโดยตลอดเลยค่ะ
ครับผม สุดท้ายนี้อยากจะชวนคิดต่อทิ้งท้ายไว้นะครับว่า เมื่อเราพอจะเข้าใจโครงสร้างอำนาจ ความขัดแย้งครั้งสำคัญสำคัญในอดีต ที่มันหล่อหลอมประเทศนี้ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิทธิ เรื่องการแบ่งแยกอำนาจ หรือบทบาทบนเวทีโลก การที่เรามีความเข้าใจในรากฐานและประวัติศาสตร์เหล่านี้ มันจะช่วยให้เรามองประเด็นถกเถียงที่เอ่อร้อนแรงต่างๆ ในสังคมอเมริกันปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมือง เศรษฐกิจหรือสังคมเนี่ย ได้ได้มุมมองที่มันลึกซึ้งขึ้น หรือว่าแตกต่างไปจากเดิมได้ยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจน่าจะลองนำไปขบคิดกันต่อได้นะครับ